สวัสดีครับวันนี้เรามา
เช้านี้ที่ภูทับเบิก
รับอากาศหนาว กันที่ภูทับเบิก
ไม่มีหมอกแต่หนาว หนาวจริงๆครับ
บรรยากาศ ยามเช้า วันนี้ไม่มีหมอกนะครับ แต่อากาศหนาวมาก เรา อยู่ที่ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยากาศตอนเช้า ก่อน แสงตะวันจะขึ้น เรารอรับ แสงตะวันยามเช้าอยู่ ครับ ครับแสงตะวันเริ่มมาแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าที่ภูทับเบิก วิวทิวทัศน์สวยงามยามเช้า หมอกไม่มีนะครับวันนี้หมอกไม่มี แต่อากาศหนาวมาก ครับ
คนที่นอนอยู่แต่คืนเร่เนี่ยมาเนี่ย
เราขับ รถ
มัน
ออกจากที่พัก
มันขึ้นแต่จากก็ยัง
เพื่อไปชม
แต่พวกเออ
ตลาด ใน
มันชุก
หมู่บ้าน
ร้านมงน้อย
ของ ภูทับเบิก ตลาด
แทงไปเลยลูกพี่เออ
สินค้าพื้นเมือง เป็นพวก
นั่นรถรถเจ้าถิ่นนั่นนะ
ผัก ผลไม้ต่างๆ
มัน ใน รถขนส่งสินค้า การจราจรคับคั่งนะครับตรงตลาด
บรรยากาศภูทับเบิก
เช้าเช้างดงามอลังการนะครับแสงแดด กำลังสวย เราเห็นยอดเจดีย์วัดป่าภูทับเบิกอยู่ไกลๆ นี่ก็คุมต้องอยู่นี่ไว้เด้อ